สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เลิกงานมาแล้ว หิว ก็ วันนี้ก็ พุ่นเพื่อนๆอุ้ยสตรอเบอรี่อัน งวดแรกของปีแล้วจ้ะหน่วยบักย้ายเบิ่งดู หวานหวานเลยนี่ แต่ว่าแพง พุ่นน่ะมึงดูสตรอเบอรี่นอร์เวย์นี่หวานสุดแล้ว เบิ่งหน่วยนี่เละเลยแหมถีบจักรยาน <laughs> ถีบจักรยาน มี ผลไม้เริ่มมาแล้วเพื่อนๆผลไม้เริ่มมาแล้ว เชอร์รี่สตรอเบอรี่มีแต่แนวลีลี่ <laughs> ข่อยก็เริ่มซิลี่แล้ว ลี่ ลี่ลบหนีลีภัย แกงกะหรี่ไก่นะคะแกงกะหรี่ไก่ ที่ทำงานน่ะไม่ได้เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเหลือจากที่ทำงาน เพิ่นให้เอามากินบ้านได้ ดีกว่าถิ่ม แซ่บ อยากจริงๆก็อยากกินอันนี้แหละโชว์นะ ย่านปุ้นท้องก็เลยต้องกินอันนี้นะ จริงๆมันต้องกินกับข้าวเลยพี่น้อง ข้าวกับเบิด น้ำหิวอย่างก็แซ่บเบิดเลยเนาะ แต่แซ่บอีหลี ลูกไปอยู่น้ำพ่ออีกแล้ว น้ำอยู่กับเทียงกันนะพี่น้อง กับลูก น้ำไม่อยู่กับคิดฮอดไหม ตาย คลิปนี้อยากจะฝากเพื่อนๆนะเด้อจ้ะ แม่บังออนเฮ็ดช่องไพ่เด้อ ชื่อช่องว่า Bangorn ทาโร่2499เด้อจ้ะ ผู้ใดสะดวกก็ตามไปเด้อเพราะวางลิงก์บ่เป็นพิมพ์เอาเด้อ ที่เขียนไว้ กินได้อยู่ได้2คับ อันนี้80สตรอเชอรี่ สตรอเบอรี่60แซ่บอยู่เด้นะ นี่ยังไงกินนะเนาะพี่น้อง เป็นไงกันบ้างจ๊ะ อืม แซ่บ จมหิวอะ ถ้าลางคนบ่กล้าซื้อกินได้ไหม เพิ่นคิดว่ามันแพงเพิ่นถ่ายให้มันถึกๆ นอร์เวย์สตรอเบอรี่รุ่นแรกจะแพงจ้ะ แต่ผู้ใดที่ถ่ายให้ถูกนะคิดผิดเพราะว่าต้องกินตอนมันมาใหม่ๆออกรุ่นแรกหวาน ถ้ามันลูกน้อยบ่หวาน เมื่อก่อนตอนลูกเป็นเด็กลูกบ่กินนะจ๊ะเนี่ย ลูกบ่มักกินซะเลย เพราะยายมักก็กินบ้างแต่ว่าบ่กินหลาย แม่น่ะมัก อยากซื้อให้ลูกกินลูกบ่กิน เลี้ยงก็เหอะวะติ แซ่บ มา นี่เอาไปถิ่มก่อนจ้ะ ไว้กินอัน รอบหน้า <laughs> รอคอย ปีนี้ยังไม่เคยได้กินเลยจ้ะสตรอเบอรี่นอร์เวย์นะ กินแต่สตรอเบอรี่อันนั้นสตรอเบอรี่สเปน เบิ่งหน่วยนี่พี่น้อง ถีบจักรยานลุยไปลุยมาหลายมัน นั่นเบิดเนาะ หวานจ้วง หวานสม แต่ก็บ่ถึงขั้นท็อป เพราะว่า ปีนี้บ่ค่อย มันเป็นไง ธรรมดามันจะหวานฉ่ำกว่านี้นะ อันนี้หวานเปรี้ยว มันเปิด หน่วยนี่ หน่วยนี่ สงสัยเป็นต้นเก่าจากปีกายเนาะ เชอร์รี่ก็ยังไม่ค่อยสุกดี กัดที่สองเลย ก็ส้มอยู่เด้ บ่ทันได้หวาน หวานเปรี้ยวพี่น้อง หน่วยนี้หวานหอม หอม หน่วยนี้สิหวานเนาะ หวานเปรี้ยว <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีแนวลงก็ต้องมากินเนี่ยแหละนะ กินอ่างหน้าหมู่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ Bangorn In Norway ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แฮปปี้